สวัสดีน้องๆนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ พี่ชื่อพี่มิ้นค่ะ
ส่วนพี่นะคะชื่อพี่ซันค่ะ
วันนี้นะคะพี่ๆสองคนจะพาน้องๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสาขาเคมีกันค่ะ สาขาเคมีนะคะ มีด้วยกัน 5 แขนงค่ะ ซึ่งแขนงแรกนะคะ ที่จะพาน้องๆไปดูก็คือเคมีอินทรีย์พี่ซันคะเคมีอินทรีย์เนี่ยเราทดลองเกี่ยวกับอะไรบ้างวันนี้อธิบายให้น้องๆได้ฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะเคมีอินทรีย์นะคะจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับสารประกอบอินทรีย์นะคะเช่นสารที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพสารต้านอนุมูลอิสระจากสมุนไพรเพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการทำครีมลดริ้วรอยหรือเครื่องสำอางอื่นๆค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูปฏิบัติการของพี่ๆคร่าวๆกันก่อนนะคะก็คือการสกัดสารจากสมุนไพรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเคมีอนินทรีย์ค่ะเคมีอนินทรีย์นะคะก็คือการสังเคราะห์สารอนินทรีย์นั่นเองค่ะตัวอย่างเช่นนะคะการสังเคราะห์สารตรวจจับโลหะค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นเคมีวิเคราะห์ค่ะ เคมีวิเคราะห์นะคะ เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของการวิเคราะห์สารตัวอย่างนะคะ เพื่อให้เข้าใจองค์ประกอบและโครงสร้างของสารประกอบนั้นๆค่ะ โดยจะแบ่งออกด้วยกันเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือ1นะคะเป็นเคมีวิเคราะห์เชิงคุณภาพค่ะ และ2นะคะเป็นเคมีวิเคราะห์เชิงปริมาณค่ะ โดยตัวอย่างด้านหลังนะคะ ที่พี่กำลังทำแลบอยู่นะคะ ก็คือการวิเคราะห์ความกระด้างของน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นเคมีเชิงฟิสิกส์นะคะ เคมีเชิงฟิสิกส์นะคะ จะเป็นการศึกษากลไกของปฏิกิริยานะคะ ซึ่งตัวอย่างด้านหลังที่เห็นอยู่นะคะ พี่กำลังทำแลบนะคะ กลไกการดูดซับสีย้อมด้วยถ่านกัมมันต์ค่ะ
ต่อไปนะคะก็มาถึงแขนงสุดท้ายกันแล้วนะคะก็คือชีวเคมีค่ะชีวเคมีนะคะก็คือการศึกษาสารประกอบที่มีในสิ่งมีชีวิตนะคะเช่นการวิเคราะห์การต้านอนุมูลอิสระด้วยเทคนิค UV ค่ะ พี่มิ้นคะและกิจกรรมระหว่างเรียนเนี่ยทางสาขาจะจัดให้น้องๆไหมคะ
มีแน่นอนค่ะพี่ซันโดยกิจกรรมแรกเลยนะคะ ที่น้องๆปีหนึ่งเข้ามาแล้วจะเจอนะคะ ก็คือกิจกรรมพี่ติวน้องค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นการเสริมสร้างทักษะให้แก่น้องๆปีหนึ่งนะคะ และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องด้วยค่ะพี่ซัน ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรม Chemistry on Tour ค่ะ โดยเราจะให้นักศึกษาเนี่ยนะคะ ฝึกทักษะการทำงานค่ะ โดยไปทำกิจกรรมกับน้องๆนะคะ ในบริเวณโรงเรียนรอบมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะพี่ซัน และในปีสุดท้ายนะคะที่นักศึกษาเรียนอยู่ที่นี่นะคะ นักศึกษาจะได้นำความรู้ที่ได้เรียนมาทั้งหมดนะคะ ไปใช้ในสถานประกอบการจริงในรูปแบบของการฝึกงานหรือสหกิจนั่นเองค่ะ มีน้องๆสงสัยแน่นอนค่ะพี่ซันว่าจบสาขาเคมีไปแล้วจะทำงานอะไรได้บ้างวันนี้น้องพี่ซันมาบอกอาชีพให้น้องๆได้ฟังได้ไหมคะว่ามีอาชีพอะไรบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับน้องๆที่สงสัยนะคะ ว่าจบเคมีไปเนี่ยสามารถจะทำงานอะไรได้บ้าง ประกอบอาชีพอะไรได้บ้างนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย แล้วก็ควบคุมการผลิตนะคะ นักวิเคราะห์ แล้วก็เป็นครูเป็นอาจารย์ค่ะ เป็นต้นนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะศึกษาต่อสาขาในสาขาเคมีนะคะ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ ก็คือต้องจบม.ปลายสายวิทย์นะคะ แล้วก็มีเกรดเฉลี่ยสะสมเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2.00 นะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถศึกษารายละเอียดได้จากเพจของสาขาเคมีได้เลยค่ะ